ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร 0945369689
ที่เห็นนี่นะครับคือ น้ำ ที่กำลังไหลบ่ามาจากเทือกเขาชนแดนเพชรบูรณ์นะครับไหลเข้ามาในเขตเทศบาลตำบลทับคล้อ
ตรงนี้เป็นท่อผม
สุขภาพชุมชน ทับคล้อ ท่านนี้คือนายกเทศบาล ทับคล้อนะครับ บรรยากาศน้ำท่วมในเขตทับคล้อ ท่านสาธารณสุขอำเภอทับคล้อครับ นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นใน เขาเรียกอะไรนะฮะท่าน ศูนย์สุขภาพชุมชนนะครับตลาดทับคล้อ เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลนะครับเอาไว้บริการใกล้ชิดประชาชนน้ำท่วมแล้วครับ เครื่องอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น เครื่อง ยูนิตทำฟัน
อ๋อห้องทันตะนะฮะห้องทันตะทำฟันน้ำท่วมโอ้แล้วมันจะเสียไหมเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย
ตอนนี้เรายกขึ้นมา
ยกขึ้นแล้ว
สูงขึ้นแล้ว
มีประสบการณ์ ก็บอกว่ามีประสบการณ์น้ำมันเคยท่วม
ทำไมจะย้ายเหรอ อ๋อเนี่ยน้ำมันเนี่ยตูด
นี่คือภายในอาคาร
วอเตอร์อยู่ชั้นบน
ห้องนี้เป็นห้อง
โอ
ทำงานข้องเจ้าหน้าที่
ข้างล่างไม่มี หางบมาช่วยหมอมั้งนะ
นี่คือตลาดใต้ทับคล้อนะครับ
มันใช่หัวเข่าเลยนะ โอ้ไม่ได้แล้วผมไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวรอตุลาดีกว่า รอปลายตุลาข้างล่าง
กะเพราไม่เผ็ดเหรอ
ด้วย
ไก่
ไก่ด้วยเอาไก่ด้วย
พิซซ่า
พิซซ่าน้ำมาไหมลูก
เอาพิซซ่าด้วย
ค่ะชื่อแพทย์หญิงปัทมาสายสุจริตนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลทับคล้อนะคะก็คือตอนนี้เนี่ยเราประสบปัญหาก็คือมีสถานการณ์น้ำท่วมนะคะซึ่งน้ำที่ท่วมเนี่ยมันจะเป็นน้ำฝนนะคะที่ไหล ที่ตกแล้วก็ไหลลงมาจากอำเภอเพชรบูรณ์นะคะพวกนี้ก็จะไหลมาตามคลองแล้วก็จะ ท่วมในพื้นที่ที่เป็นโซนต่ำนะคะอันนี้ของเราเนี่ยจะเป็นศูนย์สุขภาพชุมชนนะคะให้บริการตรวจรักษาโรคกับคนในพื้นที่กับคนในชุมชนนะคะแล้วก็โรคเรื้อรังเช่นเบาหวานความดันนะคะนี่ก็คือได้ประสบปัญหาก็คือน้ำที่ไหลมาเนี่ยเข้าท่วมนะคะเข้าท่วมพื้นที่นี้ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้มีการประเมินสถานการณ์อยู่แล้วว่าจะมีการเกิดน้ำท่วมกันเกิดขึ้นนะคะเก็บข้าวของสำคัญอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สำคัญยกขึ้นที่สูงนะคะแล้วก็ เรื่องของยาเวชภัณฑ์ต่างๆเราก็เก็บยก
ครับผมธเนศ เรืองเฟือพันธ์นะครับสาธารณสุขอำเภอทับคล้อ ถ้าเราประเมินถึงสภาพสถานการณ์ตอนนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมเนี่ยพื้นที่ที่จะประสบปัญหาน้ำท่วม ฉับพลันแบบนี้เนี่ยจากกรณีน้ำไหลจากจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยก็จะมีอยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลทับคล้อเป็นหลักแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะมาเร็วและไปเร็วนะครับในส่วนของพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับณเวลานี้นะครับแล้วจากอดีตเนี่ยก็ไม่มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ในเขตของตำบลทับคล้อ เรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยคิดว่าเรา สามารถรองรับปัญหาได้สามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้นะครับ